พระมารดาจักรพรรดินีเธอหมายถึงอะไรกันเธอรู้ข้อตกลงของฉันกับซวนเฉินงั้นเหรอ เจ้าน่ะจะต้องไปสักการะบรรพบุรุษของเราที่วัดด้วยล่ะถามบรรพบุรุษของครอบครัวเสี่ยวว่าเสี่ยวเฉียงหนิงคุ้มค่ากับตำแหน่งองค์หญิงหรือไม่ หม่อมฉันเสี่ยวเฉียงหนิงถวายบังคมแก่องค์จักรพรรดินีเพคะฉันไม่สนใจเรื่องสถานะของฉันหรอก เจ้าคงได้เห็นแล้วสินะว่าตงฉางมีความสามารถอะไรบ้างภารกิจสำคัญในการกำจัดผู้ทรยศและสนับสนุนผู้ปกครองคนใหม่จากนี้ไปมันจะอยู่ในมือของเจ้าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังใช่หรือไม่ หม่อมฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพคะดีแล้วนั่นดีมาก สิ่งที่เสียไปแล้วก็คือการสูญเสียข้าจะหาดาบที่ดีกว่าและคุ้มกว่ามาให้เจ้าแทน ข้านึกอยู่แล้วเชียวว่าท่านจะมารอข้าอยู่ตรงนี้
ข้าแค่จะส่งท่านกลับบ้าน
ไม่เป็นอะไรเลยข้ามีความสุขนะ
อย่างนั้นท่านมีความสุขเกี่ยวกับอะไร
หลังจากการแสดงที่ข้าได้เห็นในวันนี้ข้าก็อดไม่ได้ที่จะมีจิตใจที่ดีท่านเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่กล้ายุยงให้คนของท่านเอาชนะจักรพรรดินีในอนาคต วันนี้เจ้าเก่งมากเลยหลินน้อยเราจะซื้อไวน์ให้นะแล้วก็เนื้อให้เป็นครั้งต่อไปที่ข้าเข้าไปในตลาดเพื่อที่เจ้าจะได้ขอให้หัวหน้าวูทำอาหารฉลองให้กับเจ้า
จริงเหรอขอรับ ข้ารักท่านองค์หญิง
มีอะไรเหรอ
ฮวนหลิงก็แค่ทำตามคำสั่งของข้า เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำให้ได้ดี ท่านไม่จำเป็นต้องให้ท้ายเขา
ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนอกจากนี้แล้วผู้มีอำนาจควรให้รางวัลและลงโทษอย่างชัดเจนไปซื้อไวน์และเนื้อสัตว์กันเถอะและวันนี้มาทานอาหารด้วยกันโอเคไหม
วันนี้จะมีหิมะตก ข้าเลยเดาว่ามันคงจะดีไม่น้อย ถ้าได้ทานอาหารและเพลิดเพลินกับมัน หากองค์หญิงทรงกรุณาที่จะดื่มกับข้าแล้ว ข้าก็ยินดีจะทำเช่นนั้น
ตกลง
องค์หญิงทรงสังเกตเห็นบางสิ่งในพระราชวังก่อนหน้านี้หรือไม่
ข้าไม่รู้มากนักเกี่ยวกับการต่อสู้และการฆ่าของท่านแต่ว่าจักรพรรดินีจะต้องเตรียมการเองเนื่องจากว่าเธอได้เรียกโยหลงเหลียงเข้าพระราชวังในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จักรพรรดินีนั้นกล่าวถึงวัดบรรพบุรุษของจักรวรรดิเพราะงั้นบางทีนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับแผนงานของเธอก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามเธอต้องรู้ว่าเหยาอยู่คุยกับข้าดังนั้นเธอคงไม่โง่เขลาเกินไปที่จะฆ่าท่านทั้งๆที่รู้ว่าแผนรั่วไหล
ไม่ว่าในกรณีใดเธอก็อยู่ที่ปลายเชือกของเธอมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้น ขณะนี้องค์จักรพรรดินีและกระหม่อมกำลังแข่งขันกันในตำแหน่งที่ว่างในกระทรวงสงครามพระนางใช้โอกาสนี้ในการนำแม่นางเหลียงเข้าสู่พระราชวังเพื่อที่นางจะได้ช่วยเธอควบคุมนางสนมและองค์จักรพรรดิมิหนำซ้ำยังลุกล้ำอำนาจทางการทหารอีกด้วย
ลูกหลานของเธอ ฉีและหยวนหลงเหลียงต่างก็เป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้ หากเธอได้รับอำนาจทางการทหารมากขึ้นแล้วก็ตงฉางจะไม่ได้รับบาดเจ็บ
หากตงฉางถูกทำลายเธอก็จะไม่มีคู่แข่งอีกต่อไปและพระราชวังจะเปลี่ยนมือ
แล้วเราควรทำอย่างไรดีล่ะ เราต้องฆ่าหยวนหลงเหลียงจริงๆหรือ
ข้าเกรงว่าการฆ่าเธอค่อนข้างยาก
ทำไมล่ะ เราได้พิสูจน์แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเธอเทียบไม่ติดกับฮวนหลินด้วยซ้ำ
เธอไม่ได้ต่อสู้อย่างจริงจังกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือความแข็งแกร่งของการต่อสู้ของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราเห็นมาก แต่ถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งของเธอแม่นางเหลียงก็เป็นผู้หญิงที่เรียบง่ายขั้นตอนต่อไปคือดูว่าองค์จักรพรรดิทรงสามารถช่วยอะไรได้บ้าง อย่างไรก็ตามข้าเพิ่งจำได้ว่าเราไม่ได้แลกเปลี่ยนโทเค็นเมื่อเราสัญญาว่าจะเป็นพันธมิตรกันข้าขอตอนนี้ได้หรือไม่
ท่านต้องการโทเค็นประเภทใดหรือ
ข้าได้ยินคำชมมากมายถึงความสามารถพิเศษของท่านในการวาดภาพใช่หรือไม่ข้าขอรูปวาดของตัวเองได้หรือไม่
ภาพบุคคลเหรอ มันไม่สะดวกในการพกพา และมักจะไม่นำมาใช้เป็นโทเค็นนะ
แต่ข้าต้องการอย่างใดอย่างหนึ่ง
รอข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะไปนำแปรงและกระดาษมา ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
นี่มันเร็วมากเลย
นั่นเป็นเพราะข้าใช้หมึกเท่านั้น การวาดภาพจะละเอียดอ่อนกว่านี้มาก หากทำด้วยพู่กันอันวิจิตรงดงาม อย่างไรก็ตาม ข้ารู้สึกว่าตัวละครมันไม่เหมาะกับผู้บัญชาการ พู่กันและน้ำหมึกนั้นจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้น แต่ก็ยังขาดสีสันอยู่นะ จากนี้ท่านสามารถเอาไปได้แล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะตายที่จะทำมัน
อะไรนะ?